ฮัลโหล อ้าย คือนานฮอดแท้ ฟ้าวๆแหน่ ข้อยท่าเจ้ามาสองสามมื้อละไดนี่
ครับครับ สิไปมื้อนี้แน่นอนครับ ว่าแต่บ้านอยู่ทางใดน้อ
เจ้าฮอดไสล่ะ
ตอนนี้กำลังฮอดหอนาฬิกาครับ
โอ้โอ้ ฮอดสี่แยกวนาลมแล้ว ขึ้นวงเวียนตรงมาเลยอ้าย
ครับครับ คันซั้นเดี๋ยวผมสิโทรหาอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ
จ้า
ยายสวย ยายสวยเอ้ย สวยเอ้ยสวย ไปไสน้อ อยู่บ่เกาะเดียวนี่
บ่อยู่
มันเจ้าเฮ็ดหยังก่อเดียวนี่
โอ้ย บ่ได้เฮ็ดหยังดอก กะนึ่งข้าวเป่าไฟ ไล่มดอยู่นำหมู่นี้ล่ะ แม่นหยังล่ะยายมี
กะบ่มีหยังดอก
เออ บ่มีก็ดีละล่ะ ให้อยู่สำบายหูแหน่จักมื้อ
มีอยู่
แน่
เดี๋ยวเฮาสิเว้าหยังให้ฟัง
บ่ บ่ บ่ฟังดอก
โอ้ย ฟังแหน่ นางตักลูกสาวเฮา มื้อวานมันโทรมา มันไปอยู่กรุงเทพฯตอนนี้ โอ้ย มันว่ามื้อคืนมันไปกินอิหยัง บูบูนี่ละ มันว่าแซ่บแซ่บ มื้อแลงมันสิสั่งมาให้ข้อยกินมันว่า
ติ
เออ มันละได้ดิบได้ดี ย้อนว่าแต่น้อยมันเฮียนเก่ง สอบได้ที่หนึ่งคู่ปี มันก็เลยจบสูง ตอนนี้ได้งานเลขามันว่า เว้าไปเฮาก็ดีใจ ภูมิใจในโตมันอยู่ที่มันประสบความสำเร็จซั้นเด้
หืม กะลาประสาหยังซับนี่ อีนางตาลลูกสาวเฮาแฮ่งคัก มันประสบอยู่คู่มื้อนั่นตั๋ว
ประสบหยังแนวใดเดี๋ยวนี้
กะสบปัญหานั่นแหล้ว บ่เว้นแต่ละมื้อแต่ละเว็น ประสบมื้อละหลายหลายเทื่อพุ้น
ฮัลโหล ผมหลงทางครับ บ้านอยู่ทางใดน้อ
โอ้ย หลงได้จั่งใด ข้อยก็ยังบอกว่าให้เจ้าขึ้นมอเตอร์เวย์ ฮอดทางลงบ้านหินแห่แล้วก็เลี้ยวซ้าย ข้ามทางรถไฟฟ้ามาหั้นฮอดไฟแดง แล้วก็เลี้ยวขวา ฮอดสี่แยกมีงัวน้อยสองโตล่ามอยู่หั้น ก็เลี้ยวซ้าย ตรงมาเรื่อยๆ มีต้นบกต้นใหญ่ๆ อยู่หน้าบ้านนี่ ก็ฮอดแล้ว
อ้อ ครับครับ อีกจักหน่อยเด้อครับ
เออ นี่ แล้วก็อีกอย่าง ลูกสาวเฮาน่ะ มันยังเก็บกำเก่ง มันเก็บเงินซื้อคอนโดห้องบักใหญ่อยู่กับผัวมัน แถมยังได้ส่งมาให้แม่ใช้เดือนละพันอีกต่างหากได้ยายสวย
ติ
เออ ข้อยก็บอกมันว่า อีหล่า โตอย่าส่งมาเถาะ ให้ถ้าสูหาเก็บหากำเอาเงินทองน่ะ แม่มีหลายอยู่ ฮ้องอยู่คืออึ่งนี่ เงินแม่นั่น อีกอย่างแม่อยู่บ้านบ่ค่อยได้ใช้หยังดอก ก็บอกมันจั่งซี้ นี่ปีใหม่มันก็ว่าสิออกรถใหม่ ขี่มาฮับแม่ไปเที่ยวผาแต้มมันว่า จะแม่นมันเก็บเก่งอีหลีกะยังว่า กะยังว่า
โอ้ย นางตาลลูกเฮาก็เก็บเก่งคือกัน เก็บคู่มื้อคู่เว็น บางมื้อก็เก็บอยู่สองสามเทื่อพู้น
แม่นอีหลีติ
เออ
เอ้า ก็คือจั่งบ่เห็นมันเฮ็ดงานเฮ็ดการหยัง มีแต่นอนเล่นกับเบิ่งโทรศัพท์อยู่หั้น มันเอาแต่ไสมาเก็บ
ฮ้วย ก็เก็บเงินปลายทางหั้นแหล้ว เจ้ารู้จักบ่ เก็บเงินปลายทางหั้น
มีพัสดุมาส่งครับ 25 บาทครับ
นั่น เห็นบ่ 25 บาท มันก็ยังกล้าสั่งให้เขามาส่งอยู่
โอ๊ย แม่มีหยังก็เอาไปเว้าให้ไทบ้านเขาฟังเบิดนั่นล่ะ เรื่องส่ำนี้หนึ่งก็ได้
มันน้อยโพดตั่ว
แม่ เงินขายดอกแคมื้อเช้า25 บาทอยู่ไสแม่
ซ่างบ่รู้โตน อันพนักงานเขามาส่งนั่น เหลียวเบิ่งทางเข้าบ้านก็ว่าแม่นทางไปดาวอังคาร